วันนี้เวลา 8 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าวาสุกรี เพื่อทรงไถ่ชีวิตโคจำนวนหนึ่งคู่ กระบือจำนวนหนึ่งคู่ กับทรงปล่อยนกและพันธุ์สัตว์น้ำ ในโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี โดยเสด็จในการนี้ด้วย พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2528 ที่ตำบลท่าวังผา อำเภอท่าวังผา
Are they all on a suicide mission now then?
จังหวัด น่าน มีนามเดิมว่า นิรมนอุ่นพรหม ภายหลังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งยังดำรงพระราชอิสริยยศ ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนาม และสกุลพระราชทานว่า สินีนาฏวงศ์วชิราภักดิ์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนา พลตรีหญิง ท่านผู้หญิงสินีนาฏวงศ์วชิราภักดิ์ให้ดำรงฐานันดรศักดิ์ขึ้นเป็น เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562
What could you do if I got you enough power to fire the impeller? Maybe not the laser, but the impeller.
Where?
The core. It's 9,000 degrees.
ล่อง
Unobtainium converts heat to energy.
ลอยเอ่
So this whole damn ship's like a big old solar panel.
ย เอ่
I need your help.
ยจากพิมานคำสีทันดอนตระการเอ่ยสู่แคว้นแดนไทย ปิ่นจอมขวัญ ปักใจพี่มันตรึงหมา ย กี่ชาติกี่ภพ ไม่มีคนคลาย รักเจ้าไม่นายไม่ วายจากกัน
Oh.
แจ่มจันทร์ขวัญฟ้า ขอเทพเทวาเป็นพยาน วันดีสี สุข สองเราสมัคร สมานพี่ขอรักนงครานจวบจนรักนั้น นิรันดร์กัน เอ่ย